สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Riw Chan อีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเกม City U หรือ Cam U City U V Turn Word Word Panda ซีรีส์ใหม่นะคะ ครับครับรู้จักเปล่าที่ใหม่ แล้วก็เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมแค่เลเวล5 EXP อุ้ย ไปได้ด้วย ซีรีส์ อะไรว่า อ๋อ ซีรีส์ ซีรีส์ผมฟ้า จัดให้ แล้วก็ไปเปลี่ยน skin ใหม่มาด้วยนี่ไง skin ที่พูดถึง ฉันสกาก็ skin กินกิน โอเค เดี๋ยวซูมไปดูนะ skin ผมฟ้าที่ใช้ใน แบบพวก part ที่แล้ว part ก่อนนั้นไง คือไปเปลี่ยน skin มาพอดี ใครได้ดูก็จะรู้นะฮะ part หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามานั่งกันดีกว่า ก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ไลค์แชร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ เพื่อนเต็มเลย เอามั่วๆไปนะฮะ โอเค ครบ4 <laughs> 1 2 1 2 3 4 5 โอเค โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ พาไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวคลับกันดีกว่า เต็มอ่ะโว้ย อยากลงเพลงเองบ้างนะแต่ฟังของเขาก็ได้ คงไม่โดนลิขสิทธิ์มั้ง โดนนี่ร้องไห้นะ เฮ้ย ไม่มีใครลง เอ้ยบู <laughs> วิวตรงนี้สวยจัง มาเดี๋ยวเรามาเป็นบาร์เทนเดอร์ให้เอง ไปไหน ไอ้บ้า มานี่ มานี่ ดวก โง่จัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมฟอสซิลสยิวกิ้ว ผมไม่รักไอ้คุณไม่น้อย แต่ผมก็รักคุณได้ ไม่นาน
ไอ้ปวก
ผมไปสยามผมไปเจอคนสวย เธอเป็นอาหมวยมากับเสื้อสายเดียว และที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์ สวัสดีครับ ผมยังโสดนะครับ คุณชื่ออะไรครับ คุณยังโสดได้ไหม ผมอาจไม่รอไม่รวยเหมือนใคร แต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้ ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาส์เพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกัน
ไปดูหนังกันดีกว่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ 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 ช่วยฉันที
แบบนี้นะก็แย่สิ ขอร้องนะโดราเอมอนหาดินแดนลึกลับกันเถอะไม่งั้นโดนไจแอนท์ทำร้ายแน่เลย แล้วก็คือหุ่นยนต์จากอนาคตที่ได้รับการปรับปรุง ก็ว่าอย่างนั้นแหละท่านเจ้าโดราเอมอนก็บอกว่าไม่ได้ไง โลกได้ถูกสำรวจไปจนหมดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีนะ เขาไม่ลองหาก็ไม่รู้งั้นเหรอ ทำไปเถอะโดนชัดๆเลย
งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อน สวัสดีครับ